สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ตอนนี้ลุงศรีก็ได้ทำความสะอาดนะครับ เก็บ
เหนื่อยแล้วเหรอ
เก็บรวมแล้วก็จุด
ไปตามพี่เขาเลยเขาก็กวาดเอา
เผาบางส่วนนะครับ แกตัดตัดตัดแล้วแกจะเก็บกองกองกองแล้วก็จะเผา ส่วนไม้ตัวนี้ก็แกจะเก็บไปทำฟืนตัดแล้วก็รวบรวมแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ตรงที่มันรกๆนะครับนี่ครับไม้ตรงนี้นะครับอืมเอาละสำหรับการจุดก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะครับ <coughs> ไม่ได้จุดแบบปล่อยนะครับ ได้รับอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ จากเจ้าสถานที่
ลุงสีมาช่วยเผาขยะให้น่ารักจังขอบคุณค่ะ
ตัวนี้ครับพี่สีเผาแค่อ่ามันเป็นตอเก่าอยู่แล้วนะครับพี่สีก็เลยตัดหญ้าตัดอะไรมารวมเผาให้คุณหนูนาครับตัวนี้เป็นหลุมขยะ หลังจากเผานั้นเสร็จเก็บขยะเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่สีมามัดข้าวแล้วครับ โอ้นี่ครับเป็นแบบเป็นวิธีสมัยตะกี้เนาะพี่สีเนาะสวัสดีครับพี่สีครับสวัสดีครับพี่สีก็เป็นคนพื้นเพอยู่บ้านจันเพญเนาะแต่มีที่มีไร่นาอยู่นี่พอดีก็มาใกล้ครับเนี่ยบ้านสวนคุณหนูนาเนี่ยครับก็ มื้อนี้ได้ ได้เลิกได้ยามแล้ว ตากไว้คือสิแห้งแล้วล่ะเนาะ
ครับผมมัดปีดนะครับผม
มัดปีนปลาไว้ตอนบ่ายบ่แล้วคนบ่
ครับ
นะครับมาเบิ่งวิธีการมัดนะครับ เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานสมัยตะกี้ครับ ซึ่งก็บ่ค่อยได้คุมื้อนี้บ่ค่อยได้เห็นมันใดนะ
ครับ หน้าทุ่งอื่นผมก็
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นนะครับ
หน้าทุ่งที่ทุ่งใหญ่ผมก็จ้างคือกันครับจ้างรถเกี่ยว
จ้างรถเกี่ยวนานเกี่ยวรถเกี่ยวแล่นกายเหี้ยมัดบ่ได้เห็นเลยแบบ เขาเฮ็ดในใดในใดสมัยพ่อสมัยแม่นะครับ มาสมัยคุมื้อนี้รถ รถแล่นกายซื้อเหี้ยเบิดเลยเขา อันนี้เป็นอย่างพี่ซียังได้มามัดมือเอาครับ
เพราะว่ามันน้อยครับอันนี้
มันน้อยมันบ่
แต่ทุ่งใหญ่มันมันหลายผมจ้างจ้างรถเกี่ยวอยู่ครับ
ถ้า อ๋อตีงัวควายเด้ได้
งูควายผมมีครับ
บ่มีเนาะให้พี่ให้น้องหมดแหละเนาะเพื่องก็ได้
ขายไปแล้ว ครับให้พี่น้องผมครับ
อืม
เลี้ยงให้ญาตินี่แหละนี่ครับมีงัวนี่
อืมอืมอืม เพิ่นมีงัวเพิ่นเพิ่นสิมาตีเอาหั่นล่ะคนเขาก็ตีเอาได้ไอ้สีเอ้ย นี่ครับ
แต่ทุ่งสองทุ่งนะผมบ่ได้อันนั้นเลยครับผมบ่ได้ เก็บเอาเลยครับจ้างทั้งหมด
อ๋อครับ
ทุ่งที่นาทุ่งใหญ่ครับ
มัดสองรอบนะครับนี่นี่นี่วิธีมัดข้าวมัดข้าวนะครับ ท่านที่อยู่ประเทศนอกประเทศหน้าหรือ บ่ค่อยได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็ดีแล้วครับวิธีสมัยตะกี้พุ่นละ เอาง่ายๆไปประมาณสิบ สิบกว่าปีให้หลังเนาะยังใช้วิธีนี้อยู่เนาะ
ครับ
มันก็เริ่มมาก็เริ่มมัน มามีรถเกี่ยวกับประมาณสิบยี่สิบปีนี่แหละเนาะ ก็ยัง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 ได้มัดมือมัดยางเกี่ยวมือเกี่ยวยางอยู่ นี่ครับดึงแอดแอด ตอกกันนี่นะเอาเป็นมันเป็นไม้ยังครับ
เป็นไม้บงนะครับเดี๋ยวก่อนมัน
ไม่ก็ไม่บงเนาะ
ครับไม้บงปลูกไว้ครับ
อืม สมัยตะกี้ผมมัดกับพ่อนี่เป็นไม้ป่าได้ครับ
ไม่ใช่ป้า
ก็ไม้ไผ่ป่านี่เสียงดังมันสิดังไปนี่ครับแอดแอดนี่แสดงว่าโอ้สุดยอด มันสินุ่มมือ
ครับ
อันมัดเทื่อละสี่ห้าร้อยก็ ฮอดบ่โพงมืออันสมัยคู่มือนี่เขาเอาไม้ ไม้ไผ่บ้านเฮ็ดเนาะ
ครับ
เอาไม้ไผ่บ้านเฮ็ดมันละจักเป็นแข็งๆในใดบุแช่น้ำนะก็ได้
เพิ่นอันเจ้เพิ่นอยากได้ไม้ไผ่ไม้เชียงไผ่กับมาตัดเอาด้วยครับ
อ๋อไม้เชียงไผ่บ่ครับ
ไปใช้ทุกอย่างอยากได้ถ้าจะใช้ทุกอย่างครับ
อ๋อ ครับ
ให้เพิ่นมาเอาตัดมาว่าลำผมกับผมก็ตัดให้
อืม นี่ครับเสียงดังอาดอาดอาดนะครับ เร็วเร็วเร็วครับ มันบ่ค่อยเหี้ยปานใดเนาะเฮาเฮาหนึ่งเฮาเฮ็ดเอาเองเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้าอันประเภทอันใส่รถเกี่ยวนี่ ถ้าอันใบมีดบ่คมบ่หยังก็ มันอยากหล่นเข้าเนาะมันอยากหูด
ถ้าถ้ามันงามผมก็จ้างรถอยู่ครับนี่นี่มันมันงามยังน้อยเดียว
มันบ่คุ้มบ่ มันบ่คุ้มเนาะ
ครับ แต่ว่างานช่วงนี้มันว่างแน่นะ
นี่ครับ อืม
เมื่อคืนนี้โทรมาอยู่มาไปเหตุงานนะครับผมแต่ว่าผมหมด
อืม
หัวขามัดเข้า มันโทรไปขึ้นให้ไปกินข้าวอยู่พุ่น
อยู่ให้น้ำใสบ่
ครับ
อืม ช่วงนี้แล้วเหตุงานกำลังขัก อากาศก็ดี เฮ็ดลัดปีใหม่นะ ได้เงินกินปีใหม่น้ำนะเนาะ
ครับ
เร่งหาแล้วอันเฮ็ดหน้าแล้วก็เร่ง
อันนี้เอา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 เลยเครื่องได้มาตัดมันจะที่ได้
เออแล้วแต่แล้วแต่
ได้อยู่เนาะ
เพิ่นให้แล้วเอารถจัดการเลย
เดี๋ยวเลื่อยมาตัด
แล้วแต่เจ้าครับ
ที่เอาน้องมาตัดนำ
อืม
น้องเนี้ยเถียงกันนั่นนะฮะ
ตัดตัดแล้วก็ท่อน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 แล้วก็เก็บ เผาให้เพิ่นเลย
ครับผมที่เขาทอดไว้แล้วผมที่เผาแต่ตัวมันมันบุเป็นตา
อืม ไม่อยู่คามันนั่นนั่นตัวดอก ตัวใดพอเห็ดฟืนก็เอาเลย
ครับ
เก็บไปไว้เห็ดฟืน แล้วแต่ดอกครับคุยกับเพิ่นเอา เพิ่นอนุญาตแล้วก็ จัดการเลยล่ะ นี่ครับมาเบิ่งวิธี มัดเข้านะครับ
แต่บางคนมัดไวกว่าผมอีกนะครับ
โอ้มืออาชีพเขาก็มีนะครับ
ครับเขาไวเวลาเกี่ยวผมว่า
ปั๊บปั๊บปั๊บแต่ว่าโอ้ได้เก็บเข่าน้ำลังนี่ก็จะบ่อยากไหวแล้ว เฮามัดเอาเองมาเห็นบ่นี่
ครับ
มันสิบ่มีเลยนะครับนี่นะครับ บ่มีเข้าเหี้ยเข้าเสียเลยนะครับนี่บ่ล่นอีกค่อยวาง เขารับจ้างผมสมัยตะกี้ผมก็จ้างอยู่ สมัยยังน้อยขึ้นไป
ครับ
ทิมทิมอื้อแล้ว
เอาใส่เข้ามาเลย
แม่น งัดมาทั้งพี่เลยแหละมันก็ หักแน่ล้นแน่ตัวใดมันกรอบมันห้าวก็เฮ็ดแห้งก็ล้น ตายอยู่แหละ แต่ส่วนมากสมัยตะกี้เนาะอัน นี่ครับเป็นวิถีชีวิต แบบชาวบ้านๆสมัยตะก่อนนะครับ การเฮ็ดให้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายชีวิต ชาวนาบ้านเฮาสมัยตะกี้นะครับว่าเป็นเฮ็ดใดครับหลังจากเกี่ยวแล้วเฮ็ดใด บ่ค่อยได้เห็นปานใดนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดใด กูมื้อนี้เห็นแต่ แก้รถกายไปกายมารถมารถบุมบัมบุมบัมบุมบัม ตื่นเช้ามาเราเห็นแต่ให้หน้าเปล่า แต่กูมื้อนี้มาเบิ่งเอาครับวิถีชีวิต
ว่า เมื่อว่าบ่ท่านกินนะ
ฮะ
พูดทำไมเมื่อว่าบ่ท่านกิน
ครับบ่ทันกินเพิ่นเว้าฟ้าไปเหตุการณ์เหตุงานอ่ะเขาก็มีเหตุผลของเขาเนาะ
ครับ
ฉะนั้นแล้วก็ นี่แหละครับชีวิตที่แท้จริงก็ เกี่ยวแล้วก็มัดเกี่ยวมือมัดมือ แล้วก็ไปฟาดมืออีก
ถ้ามีการมีงานทำก็ต้องมามัดครับ หาเงินมาจ้างเขา
หาเงินมาจ้างเอาเนาะโอ้มันบ่จะคุ้มมันได้ละกับราคาเขา
อย่าคุ้มนะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ